อาตมามั่นใจในอันนี้เพราะอาตมามี อาตมาเป็นอาตมาไม่เห็นมันคลอนแคลนไม่เห็นมันหวั่นไหวไม่เห็นมันที่จะแปรปรวนไม่เห็นว่ามันจะไปเป็นอื่น ยังไงยังไงก็ยังมันก็แน่ใจมั่นใจก็อยู่กับอันเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ ก็มันก็สบายอ่ะสิ แล้วมันสบายแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นประโยชน์คุณค่าต่อคนอื่นด้วยหรือไม่เป็นประโยชน์คุณค่าต่อคนอื่นด้วย เป็นประโยชน์ตนที่ตนเองก็สบายเป็นประโยชน์ผู้อื่น แม้จะทุกข์บ้างเราก็เข้าใจ ว่ามันก็ต้องทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลแม้ผู้อื่นหรือเราเองก็ตามลงมือทำงานมันก็ต้องทุกข์ทุกข์มากทุกข์น้อยตามแต่ถ้าขยันหรือว่าชำนาญมากก็ง่ายถ้าไม่ชำนาญ ก็ยากก็หนักก็ลำบาก มันก็เท่านั้นเอง นะแต่ถึงแม้ว่าจะชำนาญ ถึงแม้จะทำได้คล่องทำเข้าไปแล้วมันก็ต้องเมื่อย จะเรียกเมื่อยนะว่าทุกข์ก็ได้ทำมันนานๆเข้ามากๆเขามันก็เหนื่อยเมื่อยมันก็เหนื่อยมันเรื่องธรรมดานี่ แต่ถ้าเมื่อยถ้าเหนื่อย แล้วเราก็พัก ก็หายความเหนื่อยความเมื่อยความเหนื่อยนั้นไม่ได้หมายความว่าเมื่อยเหนื่อยเข้าไปแล้วมันจะทำให้สุขภาพเสียก็เปล่าถ้าเหนื่อยถ้าเมื่อยได้สัดส่วนที่ดี แข็งแรง เราจะแข็งแรงด้วยซ้ำ ยิ่งจะทำให้ชีวิตของเรายืนยาว เราได้เหนื่อยเราได้เมื่อยอย่างสมดุลอย่างสมเหมาะสมควรของชีวิต เพราะคนที่จะรู้อันนี้ก็ถึงบอกให้ไปออกกำลังกาย แม้แต่คนแก่ให้ออกกำลังกายเลย นะแม้คนแก่ ตอนนี้ได้ข่าวล่าสุด ท่านพุทธทาส นะท่านพุทธทาสนี่ตอนนี้ก็เข้าโรงพยาบาลตอนหลังสุดนี่นะ จำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเอง ท่านพุทธทาสครั้งหลังสุดนี่ ลูกศิษย์ลูกหาจำไม่ได้หมดแม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้จักตัวเองเลยครั้งหลังสุดเนี่ย เสร็จแล้วก็จนกระทั่งหมอเขารักษาจนกระทั่งฟื้นกลับคืนมาได้อย่างเก่ารู้ตัวเข้าใจแล้วแล้วก็ทอดเทศไม่ใช่ทอด <laughs> เทศปลออยู่อย่างเก่าเทศก็ไม่ปลอเราก็ช้าๆอย่างที่ท่านเทศแล้วมันยิ่งแก่ขนาดนี้แล้วนี่87 88แล้ว นะ87 88ย่างเข้าไปแล้ว ท่านก็ยังเทศ ได้อยู่พอตอนหลังออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว หมอก็เลยกำหนดให้เดินวันละ309เดินรอบวันละ309ต้องออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเรื่องออกกำลังกายเนี่ยจนจะตายอยู่แล้วยังต้องออกกำลังกายอ่ะ ต้องเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายนะการได้ออกกำลังกายไม่งั้นไม่ยืนนะ ไม่ยืนเพราะจะขี้เกียจนักนอกจากไม่ออกกำลังกายแล้วเอาแต่นอน แม่หนุ่มแม่สาวก็ตายไว จริงๆ จะไปรอว่าเรายังไม่แก่เวลาเราไม่ต้องออกกำลังกายแล้วก็เอาแต่นั่ง เอาแต่นอน จะเดินจะไปจะมาก็ไม่ค่อยไปค่อยมาได้มากมายโอ้ยจะเดินไปศาลาตึกเรียนไกล โอ้ยเมื่อย หอบ เห็นไหมนะหนุ่มๆสาวๆเนี่ยยังไม่ทันใดเลยเนี่ยอายุไม่ถึงแต่พุทธทาสแน่แบบนี้ ไม่ถึง87 88ถ้าเห็นรอยๆๆแบบนี้ ซี่แงก่อน ซี่แงก่อนว่าท่านพุทธทาสแน่แบบนี้ อะไรกันอาตมาบอกอาตมาอายุจะ เนี่ยอาตมาก็พูดไปนะว่าอาตมาหยุดที่จริงหยุดไว้ที่56นี่คือ ความหนุ่มในสภาวะธรรมของอาตมา แต่ไอ้เรื่องเหี่ยวเนี่ยมันไปบอกมันไม่ได้หรอกให้มันหนุ่มอยู่มันไม่ยุ่มหรอกไอ้ความเหี่ยวพวกนี้ มันไม่มีการเอาไว้ได้ นะ ถึงวันที่5มิถุนายน36นี่เมื่อไหร่ก็เริ่มต้นนับ60อายุเริ่มต้น60ขึ้นไปละวันที่5มิถุนายนก็61วันแล้ว6มิถุนายน62วันละ อาตมายังไม่เคยท้อแท้ยังไม่เคยบ่นไม่เคยย่อยันเลยว่าโธ่ว่าไปไอ้แค่ตึกนี่อาตมาเที่ยวไปออกบ่อยก็ขึ้นไปถึงดาดฟ้านั่นบ่อยๆไม่ได้เคยบ่นเลยนะว่าโอ้ยเมื่อยจังเลยขึ้นดาดฟ้าไม่นะอาตมาไม่เคยบ่นสักที จริงๆมันก็ไม่เมื่อย จริงๆมันก็ไม่เมื่อย นี่เห็นได้ชัดแล้วพวกเราเนี่ยอาตมาเชื่อว่าพวกคุณพูดจริงเมื่อยนะก็พูดจริงโอ้ยเมื่อย หนุ่มๆสาวๆนะไม่อายคนแก่ โธ่ บ่นออกมาได้ขึ้นไปแค่ชั้น4ขึ้นดาดฟ้าแค่นั้นบ่นต่อหน้าอาตมาไม่อายอาตมาได้ไง อาตมาอายุมากกว่าต้องเป็นกองเป็นไก่โอ้ เอามันเรื่องจริงนะมันเพราะอะไรมันเป็นจริงมันเมื่อยจริงแล้วมันไม่ได้ซักซ้อมแล้วเรื่องไอ้อาการไอ้เลือดลมไอ้กำลังกายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันแย่นะ ที่อาตมาพูดนี่ไม่ใช่พูดอะไรเราพูดอยากจะให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ดีๆแล้วก็ขนขวายบ้างไม่งั้นก็ไม่เอามันเมื่อยไม่ทำมันก็ยิ่งแย่ใช่ไหมเมื่อแย่ลงไปอีกเป็นไง และอยากจะอยู่นานๆนานๆ ตายก่อนอาตมา แบบเนี้ย จะตายก่อนอาตมาเอาอ่ะ ไม่ใช่แช่งนะ มันจะเป็นจริงนะหรือแม้ไม่ตายก่อนก็อยู่อย่างอัมพาตอยู่อย่างอ่อนแอแล้วอยู่ทำไมอยู่เป็นภาระคนอื่นด้วย มันยิ่งจะซวยนะเพราะนั้นการที่จะต้องทำงานหรือการที่จะต้องให้สรีระได้เคลื่อนไหวได้โน่นได้นี่ได้แบกได้หามได้หมุนเวียนนี่เป็นเรื่องของสรีระจริงๆเลยหมอรู้ดีเลยไม่มีอะไรก็หาทางล่อเพราะคนไม่ขี้เกียจเนี่ยเขาหาทางล่อกันจะให้ไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาไปโน่นไปนี่หนักเข้าจนบานปลายกลายเป็นกีฬาบานเบิก กลายเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเรื่องที่เฟ้อเป็นเรื่องผลาญพลาดเป็นเรื่องทำลายกลายเป็นเรื่องที่ไปเป็นรสชาติอีก แล้วไปติดกีฬาไปติดรสชาติกีฬาอีกทั้งที่ มันเนี่ยมันขี้เกียจที่จะออกกำลังกายเนี่ยมันขี้เกียจจะทำงานเนี่ย ก็เลยต้องเพราะงั้นถ้าเผื่อว่าใครเข้าใจดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับการกีฬาหรอกทำงานจะเดินเดินนี่ดีที่สุดเลย เดินนี่ดีที่สุดการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเนี่ยเดินขึ้นข้างบนข้างล่างเดินไปเดินมา เอาเถอะเดินมันก็ได้ออกกำลังกายดีเพราะไม่ได้ก็เขาอย่างที่ว่า แม้ไม่เดินก็เถอะเนี่ยจะขนจะย้ายจะยกจะแบกจะหาอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ว่าระวัง มันจะ โอเวอร์ได้ง่ายแบกหามขนอะไรไปมันหนักเกินมันนั่นเกินระวังจะกล้ามเนื้อส่วนนั้นส่วนนี้จะ มากไปอะไรเนี่ยต้องระวังบ้าง แม้เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องระวังบ้างอย่าไปทำเล่นทำหัวคะนองไม่เข้าเรื่อง ให้พอเหมาะพอดีและมันได้ผลงานตามมาได้ประโยชน์ตามมาด้วย ได้จริงๆ สิ่งนี้ละอาตมาพยายามย้ำพวกเราอยู่และพวกเราก็ติด เลือดฤาษีเก่าๆอ่ะนั่งสมาธิแล้วก็อยู่ โธ่อาตมาพูดไม่รู้กี่ทีแล้วว่ามันก็เบา มันเบาเบานะไม่ได้เถียงเลยมันก็ง่าย จริงไม่เถียงเลยนะแล้วมันก็ติดภพเบาภพว่าภพง่ายไม่ได้มันต้อง เคลื่อนไหวมันต้องมีความสมดุลของชีวิต ถ้าชีวิตไม่ได้เคลื่อนไหวให้สมดุลกับการหยุด มันก็เอียงไปข้างหนึ่งสุดโต่งไปข้างหนึ่ง มันต้องสมดุลนะเรามีชีวิตนะไม่ใช่เราคนตายแล้วถ้าตายแล้วไม่ต้องออกกำลังกายหรอกอาตมาจะเผาให้ เพราะมันจบแล้วอ่ะ ก็ตายแล้วจะไปออกกำลังกายมาทำอะไรอีกอ่ะ แต่เรายังเป็นนะทุกอย่างต้องเคลื่อนไหวทุกอย่างจะต้องหมุนเวียน เมื่อมันจะหมุนเวียนได้คล่องหมุนเวียนได้ดีได้สมดุลได้เต็มที่อวัยวะเจ้าการทำงานสมบูรณ์สมดุล มันก็ต้องให้สภาพของมันหมุนเวียนที่สมบูรณ์ที่ดี ที่พูดนี้เนี่ยเอาไปคิดให้ดีๆบ้างหนุ่มๆสาวๆก็ตามอย่าขี้เกียจ ไอ้ออกกำลังกายก็ไม่ออกงานก็ไม่ค่อยจะทำเอาแต่นั่งจุมปุกมุมนั้นมุมนี้ จริงๆนะมันเป็นจริงนะมันไม่สมบูรณ์มันไม่สมดุลจริงๆมันขาด อาตมาอยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ แล้วก็อยู่กันอย่างนานๆแล้วก็แถมไม่เป็นอัมพาตด้วยกันด้วย ซึ่งก็อาตมาก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาตมาจะเป็นอัมพาตหรือเปล่าเพราะอันนี้มันบอกให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันสรีระของเราได้มายังไงไม่รู้วิบากน่าจะได้มาขนาดไหนมันก็ไม่ได้มันก็บอกไม่ได้หรือแม้ว่าวิบากของเรานี่นะได้มา ไม่ควรจะเป็นอัมพาตหรอก แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุมี อะไรนะเขาเรียกกรรมตัดรอนเขาเรียกอะไร อุปฆาตกรรม อาจจะมีอุปฆาตกรรมเกิดอุปัทวะ เกิดอุปัทวะนี่ก็พอแล้วหรือว่าอุปัทวะเหตุให้สมบูรณ์เกิดอุปัทวะเหตุเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมาอุปฆาตกรรมเป็นปัจจุบันธรรมนี้ก็ได้ถ้าเราประมาท ถ้าเราเองเพลี่ยงพล้ำเป็นครั้งเป็นคราวเพราะว่าสิ่งที่เกิดใหม่นี่มันก็เกิดได้ผสมผสานขึ้นมาไม่ใช่ว่าต้องเก่าเท่านั้น คุณถึงจะ ต้องเพราะวิบากเก่าถึงจะเป็นอย่างนี้วิบากเก่าก็มีฤทธิ์ ใหม่ก็มีเป็นผลได้เหมือนกันเหตุใหม่ก็ทำให้เกิดอันนั้นได้เป็นผลได้เหมือนกัน เพราะไม่ได้ไม่มีแต่วิบากเก่าเท่านั้นที่จะทำให้เกิดผล เหตุปัจจัยใหม่ก็ทำให้เกิดผลได้เหมือนกันจึงต้องระมัดระวังเหตุปัจจัยใหม่ด้วยอย่างแท้จริง นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะปัญญาไตร่ตรองฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็เลือกเฟ้นกระทำในสิ่งที่ควรไปเรื่อยๆอาตมาอยากให้พวกคุณได้เข้าใจจริงๆนะ ว่าแม่อาตมาเนี่ย จิตใจมันหนุ่มจริงๆมันอยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่เหมือนกับยังเราอายุ30-40แต่มันบางอย่างมันก็ทำไม่ไหวทำไม่ไหวจริงๆ กำลังมันไม่ให้แล้วจริงๆความคมความชัด ไม่เอาง่ายๆเอาตาเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้ว อยากจะทำเลเอามั่งนะโอ้โหขี้เกียจไม่ได้เลยเบี้ยวไม่คมพอเลยไม่ได้จริงๆเลยนะเสียเลย ไม่ได้อยากจะทำก็ทำไม่ได้ แต่ชี้แต่บอก แต่จะชี้แต่บอกจริงๆทำไม่ได้เลยลงมือไม่ได้ ลงมือทำไม่ได้ อยากจะทำเลเอาอยากจะทำโน่นนี่เนี่ยตาก็ไม่ดีประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อหลายๆส่วนมันทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันอ่อนแอแล้ว อยากจะยกอยากจะแบกอยากจะหามขนาดนั้นถึงขนาดนั้นอาตมาก็ยังยกพอได้นะทุกวันเนี่ย บางคนเนี่ยบอกโอ้โหยกได้เราหนุ่มๆยังยกไม่เท่าเลยเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหนุ่มๆนะมันกำลังไม่สู้อาตมาหรือไง มันขี้เกียจมั้งมันไม่พยายามเองอ่ะ แล้วก็แก้ตัวแก้ขวยไปว่าผมยกสู้ไม่ได้เลยมันไม่อยากยกหนักอ่ะ ความจริงมันตั้งใจเขาจริงๆอาตมาว่ายกได้นะแต่มันแก้ตัวมันไม่อยากยกหนัก จริงๆนะ อาตมาว่ามันไม่ใช่ว่ามันยกไม่ได้หรอกกำลังวังชาขนาดนั้นยกไม่ได้ยังไงกล้ามเนื้อขนาดนั้นยกไม่ได้ยังไง แต่อาตมาก็ไม่ไปเจ้าไปจี้อะไรมากมายหรอกนะเพราะว่าประเดี๋ยว เกิดพลาดพลั้งเจ็บนนนี่มาแล้วก็มาหาว่าเราซะอีก แต่จริงๆพูดลึกๆอาตมานึกเงี้ย อะไรกันหนุ่มๆแน่นๆขนาดนี้กำลังวังชาขนาดนี้ พลังงานมันน่าจะต้องยกได้ของขนาดนี้ ยกไม่ได้บอกโอ้สู้ไม่ได้สู้พอท่านเก่งผมยกได้แค่นี้โถ่มันขี้เกียจ มันหนักไม่เอา จริงๆเราแก่ขนาดนี้สรีระมันแน่นอนว่ามันอ่อนแอกว่าแล้วมันยังทำได้แล้วคนหนุ่มขนาดนี้ทำไม่ได้เนี่ยมัน ยังไม่เชื่อน้ำมนต์จริงๆหรอกอาตมาบอกตรงๆนะนอกจากกิเลสขี้เกียจไม่อยากจะทำงานหนักไม่อยากจะแบกหนักขึ้นไปกว่านั้นอะไรๆมันภาคเพียรเองมันเป็นจริงเพราะเราเข้าใจให้ดีเลยว่าถ้าเราอุตสาหะภาคเพียรเนี่ยพลังงานหรือความสามารถหรืออะไรของเราเนี่ยมันจะออกมาทำงานให้มันสมดุลแล้วมันก็จะทรงสภาพที่ เจริญ มันเจริญอยู่เรื่อยๆหมุนเวียนก็เจริญหรือว่าสิ่งที่ควรจะแข็งแรงโตมันจะมีการขับถ่ายเปลี่ยนแปลงสังเคราะห์ ถ้าเผื่อว่าอุณหภูมิความดันอะไรต่างๆนานานะแรงลมแรงไฟมันไม่มากพอธาตุลมธาตุไฟไม่มากพอมันก็ขับก็ดันมันก็สังเคราะห์อะไรต่างออกมามันก็ไม่ได้มันก็ค้างนี่ตกผลึกไอ้พวกนั้นคงก็แก่เร็ว ธาตุพวกนั้นคุณก็แก่เร็ว ฟังดีๆนะอาตมาภาษาไทยพูดเนี่ยเรียนสรีรวิทยาเรียนชีววิทยามาเนี่ยฟังโดยทางวิทยาศาสตร์ด้วยฟังอาตมาอธิบายไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้เท่าไหร่หรอกเนี่ย แต่มันก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะมันก็เกิดอย่างนั้นจริงๆนะ ของคุณเองนั่นแหละธาตุของคุณเองจะเป็นธาตุทางกล้ามเนื้อก็ตาม มันก็กระด้างมันก็แข็งมันก็ไม่มี ยืดหยุ่นมีความหมุนเวียนไม่มีความ ลักษณะความแข็งแรงทั้งยืดหยุ่นทั้งมีพลังดันพลังขับพลังยืดอะไรต่างๆนะมันก็ไม่สิกลายเป็นตกผลึกแข็ง จับมันเข้าก็ มันก็ไวแก่ไวตายไว แก่ไวง่อยกินไว เป็นธรรมชาตินะเราทำเองทั้งนั้น เรานี่แหละทำให้แก่เรา ไม่มีคนอื่นคนใดมาทำให้แก่เราเราทำให้แก่เรา เพราะบางครั้งบางคราวนี่อาตมาโอ้โหอยากมายกบอกตรงๆอาตมาอยากจะมาตักนี่ไม่ใช่มาพูดเอาโก้นะขอบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญนะไม่ได้มาโกหกเลยสักนิดหรือเรื่องจริงใจอาตมาอยากจะมาตักกรวดนี่ช่วยเขาเอามาสองรถอาตมาต้องเร่งไอ้ต้นฉบับหนังสืออยู่ข้างบนห้องโอ้ยเขาตักกรวดก็เราอยากจะตัก ทำพอมาถึงว่าเอ้ย เหลืออยู่ 2-3 แฉกเท่านั้นนะทำก็เท่านั้นเอง แล้วอาตมาก็ลงมาทำเหลืออีกไม่เท่าไหร่อาตมาก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้ทำที่จริงอยากจะมาลุยตั้งแต่เวลาแหมช่วยกัน แต่มาก็เห็นก็มากคนแล้วพอสมควรแล้วก็ทำได้แล้วอาตมาถึงแม้ทำมันก็ไอ้แค่นั้นเองก็เลยไม่ลงไปเปื้อนนะเพราะบางทีก็เห็นใจคนซักเหมือนกันแหมเขาไปเปื้อนทำไมเพิ่มเติมอีกแล้วเพราะว่ามันก็ เนี่ยมันหลายด้านใช่ไหมอาตมาก็ไม่ต้องไปเปื้อนหรอกเพราะว่ามันไม่คุ้มกับลงทุนมันก็จะเสร็จแล้วหรือว่าเหลือน้อยแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็ไปทำมาเดิน แต่ใจจริงนะนึกแหม ตักกรวดอยากจะมาตักกรวดช่วยตรงนี้ได้ออกกำลังอีกบ้างเนี่ยยกเพราะมันไม่ได้ยากอะไรในตักกรวดนะ ไม่ยากจริงๆนะ นี่จริงๆนะอาตมาพูดตรงๆอาตมาไม่ได้เสแสร้งมาพูดเอาโก้เอาหน้าเอาตาอะไรนะจิตของอาตมารู้จิตอาตมาว่าอาตมาคิดอะไรจริงใจอะไรไม่จริงใจอะไรอาตมารู้ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันหลายๆอย่างบอกเอ๊ะทำไมพวกเราเนี่ยบางทีเรียกขานกันโอ้ อ้าวมาแล้วบุญหนักบุญหนักมาช่วยตักกรวดตักดิน เรียกครั้งหนึ่งก็แล้วไม่พอเอาเรียกใหม่อีกก็แสดงให้เห็นเลยว่าพวกเราเนี่ยมันอืด มันไม่อยากทำงานหนัก หลายๆคนก็ น่ะลองๆแรงๆอยู่งั้นน่ะมาก็ได้แต่ไม่เอา เสร็จแล้วก็ไปหาหมอฮ้อ โธ่เอ้ยก็นี่ยิ่งกว่าหมอฮ้ออีกเนี่ยการออกกำลังเนี่ยดีกว่าหมอฮ้ออีกตั้งเยอะตั้งแยะเลย ไม่อะไปหาหมอฮ้อ บิดกล้ามเนื้อให้ เสร็จแล้วก็แค่นั้นเองอ่ะมันก็ไม่เจริญเท่าไหร่นี่เราทำเองสิค่อยๆทำไปมันทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปแล้วมันก็จะค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อเราก็ค่อยพัฒนาไม่ใช่นานๆไปให้เขายืดให้ทีนี่เขาค่อยๆยืดเองทำเองค่อยๆยืดไปแล้วมันก็ค่อยๆจะเข้าร่องเข้ารอยมันก็ค่อยเจริญตามธรรมชาติของมัน เมื่อไรจะเข้าใจอย่างนี้กันบ้างก็ไม่รู้นะจริงมันขี้เกียจนะมันอยากจะอยู่เฉยๆนะอาตมาเชื่อ อาตมาก็รู้ก็เคยผ่านมา มันติดภพอันนั้นนะอยู่เฉยๆมันว่างมันเบามันง่ายแล้วมันอยู่งั้นนะมันไม่มีอะไรคุณค่าก็ไม่ดีสรีระก็ไม่ดีบุญก็ไม่มา มันไม่เป็นบุญอะไรนี่ คุณค่าประโยชน์ก็ไม่มี สรีระก็ไม่แข็งแรง อาตมาก็มองเห็นจุดที่มันเสื่อมอยู่ทั้งนั้นน่ะบุญก็เสื่อมสรีระก็เสื่อมประโยชน์ก็เสื่อมไม่เจริญประโยชน์ไม่เจริญสรีระไม่เจริญบุญอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่ไม่ได้มาบังคับนะที่พูดนี่ก็ไม่ได้มาบังคับ พูดให้เข้าใจเผื่อคุณจะจุดไฟตัวเองบ้าง นะ ถ้าใครเข้าใจก็คงจะจุดไฟตัวเองขึ้นมาบ้าง ไอ้โรคขี้เกียจโรคเข็นแก่การหยุดเนี่ยโรคประมาทถือเป็นโรคประมาทชนิดหนึ่งเพราะว่าฉันยังหนุ่มฉันยังแข็งแรงก็จริงคุณจะต้องยังแข็งแรงเพราะสรีระของคุณยังไม่ยังหนุ่มแน่นยังอะไรและประมาทถึงหนุ่มแน่นก็ตาม มันก็ควรจะต้อง ทำมันไว้หมุนเวียนมันไว้ให้มันสมดุลไว้ให้ทำให้มันได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆมันก็คงทนหรือมันก็อยู่นานไปได้นาน ถ้าไม่เช่นนั้นหยุดอะไรไปมากมันก็จะหยุดตาม ตกผลึกไว แต่ถ้าเผื่อว่าไม่หยุดให้หมุนเวียนนี่มันก็จะตกผลึกน้อยทุกอย่างก็จะยืดหยุ่นทุกอย่างก็จะเป็นยืดเป็น ความยืดหยุ่นมันภาษาไทยมันไม่ค่อยชัดนะ elasticity เนี่ย elasticity <laughs> อาตมาพูด elasticity เนี่ยมันไม่ค่อยชัดสักทีมันตกไม่ค่อยครบอยู่สักทีมันก็น้อยแต่ที่จริงมันจะต้องมีใครยิ่งมีดีคนนั้นเนี่ยยิ่งแสดงว่าเป็นคนแข็งแรง ตัวเนี้ย มันเป็นสปริงมันเป็นตัวยืดหยุ่นมันเป็นภาษาเราฟังดูแล้วมันก็เหมือนมากไปแต่ไม่ใช่มากมันจะต้องมีอย่างดี ในร่างคนนี่แหละ มันไม่เหมือนกับหนังกระติกมันไม่เหมือนกับสปริงทีเดียวหรอกแต่ว่ามันจะมีของมันมากน้อยตามความเป็นจริงมันจะต้อง ทั้งเหนียวทั้งยืดหยุ่นที่ดี ตามความเป็นจริงของมันเพราะฉะนั้นจะมีธาตุลมธาตุไฟนี่เข้าไปสังเคราะห์เข้าไปอะไรอยู่เสมอ มันจะเป็นเซลล์ที่สด มันจะเป็นเซลล์ที่สด เพราะฉะนั้นเซลล์ที่สดนี่แหละมันถึงจะเป็นได้ก็ไม่ต้องเอาอะไรมากเซลล์สดของแม้แต่ต้นไม้เนี่ยกับเซลล์แห้งคุณคิดดูสิหักกก ถ้าเซลล์สดมันก็ ยืดหยุ่น มีสปริงมีอะไรดีกว่ากัน แค่นี้ก็น่าจะมีปฏิภาณเข้าใจได้เพราะฉะนั้นมันจะ ไม่เทอะไม่ทะไม่เปราะไม่แตกไม่หักง่ายมันจะยืดจะหยุ่นมันจะไปจะมามันจะไม่ต้องไปเจ็บไปปวดไอ้เจ็บปวดเนี่ยเพราะมันแข็งมันกระด้างมันอะไรอะไรเข้ามา งอมากเจ็บแล้วอะไรเงี้ยมันก็แตะตายพอดีนั่นน่ะเป็นง่ายง่ายเพราะพวกเรานี่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ให้ลึกซึ้งเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของชีวะเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของความสมดุลเป็นเรื่องของปัญญาที่เข้าใจและทำให้มัน เมื่อทำให้มันแล้วมันก็จะได้ นะ เมื่อใครภาคเพียรใครเข้าใจแล้วก็อุตสาหะเอานี่แหละคือลักษณะของอิทธิบาท ลักษณะของอิทธิบาทถ้าเข้าใจแล้วเราต้องการจะขยันเนี่ยมันขยันโดยฉันทะนะมันวิริยะโดยฉันทะ มันไม่ใช่จะวิริยะก็เพราะว่าโอ้โห ขี้เกียจจังเลยแต่ผลักดันให้วิริยะเพียรหน่อยอุ้ยมันยาก แต่ถ้ามันมีวิริยะนำขออภัยมันมีฉันทะนำมันยินดีที่จะขยันเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องกดปุ่มแล้วแค่ใกล้ๆปุ่มมันก็ปุ๊บแล้ว ใกล้ปุ่มที่จะกดปุ่มวิริยะกดปุ่มขยันนี่นะเพราะมันมีฉันทะนำเนี่ยปุ๊บแล้ว ถ้ามันไม่มีฉันทะแล้วโหกดปุ่มแล้วกดปุ่มอีกมันไม่ค่อยเดินเลยขยันเอ้ยเดินทีวะก็เดินทีวะมันไม่มีฉันทะนำมันไม่มีความเต็มใจพอใจยินดีจะทำเนี่ยกดปุ่มวิริยะเนี่ยแหมอืด ฟังเข้าใจนะ มันไม่ใช่เรื่องไร้สัจจะอะไรเลยมันสัจจะแท้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจดีแล้วเราก็เต็มใจแล้วก็พอใจยินดีทำโอ้วิริยะมันก็ปลอ ไอ้นี่มันไม่อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ฝึกไม่พิสูจน์สักทีถ้าพิสูจน์ได้จนกระทั่งสมบูรณ์เข้าใจดีแล้วนะมีปัญญาดีฉันทะมันก็ดี ฉันทะมันความยินดีความพอใจว่าดีสินี่ดีเพราะว่าถ้าทำแล้วได้ดีอ่ะเพราะฉะนั้นขยันเหรอง่าย เมื่อฉันทะวิริยะดีทำอะไรมันก็มี concentrate ทำอะไรมันก็มีจิตตะทำอะไรมันก็มีการเอาใจใส่ทำอะไรมันก็มีสมาธิ มันไม่คิดอยากพักมันไม่คิดอื่นมันไม่นู่นนี่นะยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่น่าทำน่าเป็นโอ้ยมันยิ่ง จิตตะความเอาใจใส่ความเป็นสมาธิความเป็น ความเต็มใจมีใจเท่าไหร่โถมไปอยู่ในนี้มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย เพราะฉะนั้นผลงานมันก็ดี อิทธิบาทเพราะแม้แต่อิทธิบาทในการที่จะทำให้ตนเองมีอายุยืน เทพเจ้าท่านว่าต้องใช้อิทธิบาทก็อาตมาอธิบายสรีระเมื่อกี้ไปแล้วถ้าเข้าใจสรีระเมื่อกี้คุณก็ต้องมีอิทธิบาทกับการรู้จักรักษาสรีระของตนเองโดยการให้มีการหมุนเวียนออกกำลังกายทำโน่นทำนี่ให้มันสมดุลให้มันสมบูรณ์ถ้ามันขาดมันเขินมันไม่สมบูรณ์และมันไม่สมดุล มันก็ อายุก็ไม่ยืนแน่เพราะอิทธิบาทในการจะสร้างอายุยืนก็คือลักษณะนี้